เล่น Blox Fruits ใน Roblox ดีกว่า
มานะคะทุกคนกำลังเข้า
วันนี้ไปเล่นกับมิ
เดี๋ยววันนี้ก็ไปล่าฆ่าหัวคนดีกว่า
วันนี้เล่นกับมิชินดีกว่า มิชินขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราฆ่าคนก่อน
พอเองพอเองเข้าโซนเสร็จให้เราเลยนะ
โอเค นี่ไปหาคนกัน
โอเค
เปิดเขาคิดสังเกตนั่นไงคุณ
อุ้ยชินด้วย
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
สวยไหมชินดูตาแล้วสิ
ฮะ
ดูสิ กดให้แม่งเลย
อ่า เอาไปค่ะ
ขอบคุณแบบอุ้ยไอเตอร์มองไม่เห็น อุ้ยบอสบอสไม่ใช่บอสแล้ว
เดินยังไม่เป็นเลย นี่เจอละเชี่ยไอติมแม่งไปสู้กับคนไปไอติมนายต้องรีบหนีแล้ว เรามีดีนะที่เราใช้ถุงวิญญาณนะ
วิ่งดิ
ว้ายมองไม่เห็นแล้ว
ไอติม
ให้ชินเล่น
ไอติมขอเล่นบ้างดิ
เอาได้สิ เล่นเลย
โอเค แล้วทำไมเราต้องใช้ใช้ข้าวอ่ะ
ไม่รู้นะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปฆ่ามันกลับ
โอเค
เดี๋ยวเราหาตัวมันก่อน
มันอยู่ที่เขาวงกตอะชิน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนอยู่ไหน
วันนี้ไปเล่นกับมิชินดีกว่า
มึงอย่าพูดเยอะดิไอ้แก
มิชิน มิชินขอเล่นด้วยนะ
ได้เราขอฆ่าคนก่อนฮะ
โอเค
เราต้องการฆ่าคน คนอยู่ไหนเนี่ย ไม่ค่อยมีใครมาให้ล่าฆ่าหัวเลยอะ
ไปหาบอสดิ
เราเจอคนละ
โอเค
เดี๋ยว
พี่ชินเราอยากเล่นเกมอื่นมากเลยอ่ะ
เออเราขอ
เล่นเกมเนี่ยเหรอเล่นเฉยๆใช่ไหม
เรา ถ้าเขาออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็ฆ่าเขา
โอเคแล้วก็ให้เราเล่นต่อ
เขาได้หาอะไรอ่ะ
มึงฆ่ากลับไปตอนนั้นเลย
ไม่มันฆ่าไม่ได้
เอาเลย
เราต้องออกมาจากเขต
ทำไม
safe zone ก่อน อุ้ยนั่นไงคน คนเต็มเลยกระถาแยกเงาพันล่าง ไปฆ่ามันซะ
เลือดลูกคุณเหลือน้อยแล้ว
ให้ลูกน้องค่ะ
อุ้ยบอส
เขากำลัง PVP กันอยู่อ่ะ
บอสมา
ไม่ใช่บอลอันนั้นคือหุ่นแก๊ส มันคือหุ่นที่ตึงที่สุด เฮ้ย เรากำลังฆ่าคนอยู่เนี่ยเฮ้ยหาเรื่องเงาคนยาก หนีดิ
หนีครับรออะไรอ่ะ
เลือดเหลือร้อยเจ็ดสิบ
ต้องสู้กันต่อสู้
โอ้ไปห้าว
มันยิงไม่โดนเลยสิ
โอ้ย